เช็กดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับโชคกับหมอไก่ กับเลขเด่นลาวงวดวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา เลขเด่นประจำวัน สามเจ็ดเจ็ดสาม ได้รับโชคกัน ส่วนท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร พุธกลางวัน วันพฤหัส และวันเสาร์ เลขเด่นประจำวันเกิดก็ได้รับโชคกันไป ขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ สี่สองศูนย์เก้าเจ็ด สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ หลายๆท่าน หลายๆหน่วยงาน กำลังส่งคุณไปเรียนหรือไปศึกษาวิชาการใหม่ๆ เพื่อนำกลับมาใช้หรือมาปรับปรุงกับงานที่ทำอยู่ในปัจจุบัน ส่วนในเรื่องของการงานยังคงไปได้เรื่อยๆ ด้านการเงินมีใช้แต่ไม่มีเก็บ ช่วงนี้คนอาทิตย์ใช้เงินเก่ง ใช้เงินมือเติบ หมอไก่ขอแนะนำนะคะ เดี๋ยวเงินจะไม่พอใช้ในช่วงปลายเดือน เซฟๆไว้หน่อย เก็บๆไว้หน่อย ส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่ช่วงนี้อยู่ไกลกัน เนื่องอาจจะเพราะเกิดจากงานนะ ทำงานกันคนละที่นะ แฟนอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้รักษาชีวิตโสดนะ ยังไม่อยากมีใครนะ อยากมีเพื่อนนะ มีเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวมากกว่า ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ท่านใดที่มีบูชาตาไข่ เลขธูปตาไข่ หรือถ้ามีกุมารก็เลขจากกุมาร หรือเลขจากเด็กเล็กๆเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ เก้าศูนย์แปดหนึ่งสอง ท่านที่เกิดในวันจันทร์ ช่วงนี้ดวงการงานต้องระมัดระวัง หากคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น ระวังการกระทบกระทั่งกัน ทำงานผิดพลาด หรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ถึงขั้นอาจจะต้องเปลี่ยนงานหรือออกจากงาน อย่าใช้อารมณ์ในการทำงานนะคะส่วนในเรื่องของการเงินมีดวงเสียเงินแบบปัจจุบันทันด่วน ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ซ่อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงาน หรือมีคนเจ็บป่วยในบ้าน ส่วนในเรื่องของความรัก ระวังทะเลาะเบาะแว้งก็ด้วยเรื่องเงินเงินทองทอง หรือความเข้าใจผิด โดยเฉพาะคู่ไหนที่อยู่ไกลกัน เรื่องการนอกใจมือที่สาม ส่วนคนโสดช่วงนี้อยู่โสดไปก่อน มีคนเข้ามาแต่ยังไม่มีใครจริงใจกับคุณ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชค ช่วงนี้ถ้ามีใครเจ็บป่วยเสียชีวิต อายุของเขาเป็นสื่อ หรือถ้าซ่อมรถ ซ่อมโทรศัพท์ ทะเบียนรถที่ซ่อม เบอร์โทรศัพท์ ก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ หนึ่งสามหกแปดศูนย์ ท่านที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้งานค่อนข้างหนักงานเหนื่อยนะคะหรือเอ่อถูกขัดขวางในเรื่องของการทำงานทำงานได้ไม่เต็มที่คุณอาจมีศัตรูในที่ทำงานระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งหรือความเข้าใจผิดระวังในเรื่องของชู้สาวในที่ทำงานส่วนในเรื่องของการเงินใช้เงินเยอะใช้เงินมือเติบระวังถูกโกงถูกเบี้ยวอย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้อาจจะทวงยากได้คืนยากส่วนในเรื่องของความรักระวังเรื่องมือที่สามหรือการนอกใจคนโสดยังไม่เจอคนจริงใจเจอคนเจอแต่คนหลอกลวงนะคะต้องระวังส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคช่วงนี้ท่านใดที่มีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีจากพระราหูหรือท่านใดที่ดูแลคุณพ่ออายุของคุณพ่ออายุปัจจุบันหรืออายุย่างของท่านเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคารหนึ่งห้าสี่สามแปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะช่วงนี้ดวงการงานโดดเด่นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นสำคัญสำคัญมีโอกาสได้แสดงฝีมือในการทำงานหรือมีโอกาสได้ไปพูดในที่ชุมชนได้แสดงความสามารถส่วนในเรื่องของการเงินมีเงินเข้ามาหลายๆทางเจรจาเรื่องการเงินช่วงนี้มีโอกาสผ่านโครงการใหญ่ๆได้รับการอนุมัติส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะทำอะไรร่วมกันสร้างครอบครัวสร้างงานร่วมกันส่วนคนโสดพบรักที่ถูกใจหรือถ้ามีคนคุยมาก่อนหน้านี้กำลังพูดคุยในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคถ้ามีลูกหลานเด็กเล็กๆถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ถ้าไม่มีนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กเลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สองหนึ่งเก้าหกห้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนช่วงนี้งานค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยหรืออาจต้องทำงานแทนผู้อื่นระวังมีศัตรูในที่ทำงานแต่ศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้คุณดวงแข็งช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะงานอะไรคุณสามารถจัดการหรือแก้ไขปัญหาไปได้ส่วนในเรื่องของการเงินช่วงนี้เงินสะดุดเงินติดขัดแต่ก็ยังหามาจ่ายได้ส่วนในเรื่องของความรักหลายๆท่านทำแต่งานนะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันนะหรือเอาใจกันไม่เป็นระวังทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆส่วนคนโสดช่วงนี้เจอคนถูกใจเจอคนที่ใช่แต่ก็คุณก็ยังไม่กล้าที่จะคุยกับเขาต้องอาศัยความกล้านะคะสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคเลขท้ายบัตรประชาชนเลขท้ายบัตรพนักงานเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันพุธกลางคืน แปดหนึ่งสองห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสหลายๆท่านนะคะช่วงนี้อาจกำลังมีปัญหาในการทำงานระวังถูกนินทาว่าร้ายหรือทรยศหักหลังอย่าใช้อารมณ์วู่วามในการทำงานหรือในการตัดสินใจอย่ารีบร้อนออกจากงานในช่วงนี้หากมีปัญหาค่อยๆแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ส่วนคนค้าคนขายค้าขายไม่ค่อยดีถูกหลอกให้ซื้อของถูกหลอกให้เซ้งร้านแล้วไม่มีลูกค้าส่วนในเรื่องของการเงินระวังถูกเบี้ยวถูกโกงไม่ควรให้ใครยืมเงินในช่วงนี้จะได้คืนยากหรือมีเรื่องทะเลาะกันด้วยเรื่องเงินเงินทองทองส่วนในเรื่องของความรักช่วงนี้สำหรับคนมีคู่ชอบเอาเรื่องเก่ามาทะเลาะกันนะฮะหรือคนรักพูดทำให้คุณเสียใจส่วนคนโสดยังไม่เหมาะที่จะคบกับใครเพราะเจอแต่คนหลอกลวงสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคช่วงนี้คนวันพฤหัสจะฝันแม่นเลขจากความฝันส่วนเลขมงคลคนวันพฤหัสหนึ่งแปดหกสองเก้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์ท่านใดที่ว่างงานหรือตกงานมีเกณฑ์ได้ข่าวดีเรื่องงานส่วนคนทำงานประจำมีโอกาสได้รับมอบหมายให้ทำงานโครงการใหญ่ๆการงานช่วงนี้เป็นไปด้วยดีงานบางงานคุณอาจจะตัดสินใจด้วยตัวคุณเองไม่ได้ต้องปรึกษากับคนในครอบครัวหรือปรึกษาทีมงานส่วนในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนได้เงินมรดกหรือได้เงินจากกรมธรรม์หรือเงินจากการเสียชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งของคนในครอบครัวส่วนในเรื่องของความรักนะคนโสดพบเนื้อคู่หรือกำลังตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้รักใคร่กันดีเข้าใจกันดีส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคช่วงนี้ถ้ามีไปโรงพยาบาลหรือไปธนาคารเลขบัตรคิวหรือถ้าคุณได้รับวัตถุมงคลชิ้นใหม่ๆมีเลขล็อตนัมเบอร์นั่นแหละคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ สองศูนย์ห้าหนึ่งเก้า ท่านที่เกิดในวันเสาร์ท่านใดที่ว่างงานหรือตกงานมีเกณฑ์ได้งานใหม่ได้งานที่ดีสำหรับคนทำงานประจำถ้าช่วงนี้มีการจัดตั้งกลุ่มองค์กรใหม่ๆคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มองค์กรนั้นๆคนค้าคนขายมีเกณฑ์ได้เปิดตัวสินค้าเปิดร้านใหม่การค้าการขายช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีกิจกรรมที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณคุณมีโอกาสได้ไปงานสังคมได้พูดต่อหน้าที่ชุมชนได้โชว์ฝีมือในการทำงานส่วนในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะได้เงินกำไรจากการค้าขายได้เงินจากค่านายหน้าการเงินสะพัดดีในช่วงนี้ส่วนในเรื่องของความรักมีความสุขดีสำหรับคนมีคู่สำหรับคนโสดนะคะพบรักที่ถูกใจเจอเนื้อคู่ในช่วงนี้หรือกำลังพูดคุยในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันส่วนในด้านของการเสี่ยงโชคช่วงนี้ถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เลขที่บิลจำนวนเงินที่ชำระเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ สอง หนึ่งหกศูนย์เจ็ด ในด้านการเสี่ยงโชค หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกๆท่าน พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด เลขเด่นประจำวัน หรือจะเข้าไปชมในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อย เลขมงคล วัตถุมงคล การเสริมดวงในนั้น เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ขอให้เฮงเฮงปังปัง รวยรวยรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ